ใครเคยเจออาการอย่างนี้บ้างครับ นี่คือเมม แอะ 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 อาการแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าอาการเปิดเมม เมมเปิด มันจะเปิดแบบนี้นะฮะ คือทุกคนรู้ไหมครับว่าเราเสียเมมแบบนี้ไป สามสี่ อันแล้ว และปิงก็เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะก็คงจะเคยเป็นแบบนี้เหมือนกัน อาการที่มันแบบมันแหกออกมาอย่างนี้นะครับ หรือมันเปิดออกมาอย่างนี้นะครับ เมมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเรามากๆนะครับ คืองานเราอาจจะหลายแสนนะฮะ หรือว่าอาจจะหลายหมื่น แต่ว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับตัว Memory Card อันนี้เลย ซึ่งปัญหาที่ปิ๊งเจอและปิ๊งค้นพบได้เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรรู้ไหมครับ มันเกิดมาจากตลับเมมแบบนี้นะครับทุกคน ซึ่งปิ๊งเชื่อว่ามีกันทุกบ้านแน่นอนนะครับ ข้างในของมันอ่ะ มันเป็นตัวยางแบบนี้ คือมันเป็นยางแข็งครับทุกคน เวลาเราเอาเมมอ่ะใส่เข้าไปอ่ะ ตัวเมมอ่ะมันจะติดกับตัวขอบตรงนี้ เห็นปะ แล้วเวลาเราดึงอ่ะ มันจะรั้ง ถ้าให้ทุกคนสังเกตนะ ไอตัวข้างบนของตัวเมมอะครับ ตัวที่เป็นตัวอ่านอ่ะ มันผนึกมาบางมากๆ มันปิดบางมากๆถ้าเกิดเรามีอะไรไปแงะแงะมันนิดหน่อยอ่ะมันก็เปิดแล้ว ซึ่งเอาจริงๆอะครับตลับเมมแบบนี้มันมันใช้งานได้นะ คือเราไม่ได้ bias หรือว่าบอกให้ทุกคนไม่ใช้ แต่ว่าบิ๊กมี tips เล็กๆนะครับในการใส่เมมกับตลับเมมแบบนี้ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคือมันจะมีขอบตรงมุมตรงนี้ที่มันเป็นแหลมๆเห็นปะแล้วปกติอะตามที่เขาเอ่อบล็อกมาข้างในอะครับในลายอะเขาจะให้เราเอาขอบอะฝั่งเนี้ย ใส่เข้าไป ซึ่งมันเป็นวิธีที่ทำให้เมมอ่ะมันติดกับตัวเคสมันอ่ะแน่นมากๆ เวลาเราแกะมันก็จะหนืดมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับเทคนิคก็คือเห็นหัวเมมตรงนี้ปะที่มันเป็นเป็นขอบแบบนี้ให้เอาหัวเมมที่มันตัดแบบนี้ใส่กับด้านมุมตรงนี้แทนนะครับไม่ต้องใส่ตามที่เขาบอกนะใส่ตรงด้านมุมตรงนี้แทน มันจะทำให้มี tension ไม่มากนะครับมันจะไม่ได้รั้งมากแล้วเวลาแกะเราเนี่ยเราก็แกะปกติแบบนี้เลย มันก็จะหลวมกว่านิดๆหน่อยๆแต่มันจะทำให้เมมเราเนี่ยมันเจ๊งยากลง เอ้ยมันเจ๊งยากขึ้นดิ อ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นในนี้อ่ะเห็นไหมของเราก็เอา ตัวที่เป็นหัวตัดเนี่ยมาใส่ตรงตรงมุมแบบนี้ หรืออีกวิธีหนึ่งที่ safe ที่สุดเลยนะครับก็คือ อย่าใช้ตลับเมมแบบนี้ ไปใช้ตลับเมมแบบซองสอดแทนแบบนี้นะครับ จริงๆอันเนี้ยมันไม่ใช่ตลับเมมหรอก มันเป็นกล่องใส่ฟิลเตอร์ของโดรนเรานะครับ แต่ฝั่งเนี้ยเขามีที่ใส่เมมมาให้ด้วยอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็น แบบนี้เราก็ใส่เมมเข้าไปได้เลย โดยที่แบบไม่ได้มีอะไรรั้งมันไว้ แล้วมันก็ถนอมเมมของเรามากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตลับเมมอันละไม่กี่ร้อยเนาะ กับเมมของเราอันละไม่กี่พัน แต่งานของเราเนี่ยมันหลายหมื่น บางทีก็เป็นแสนหลายแสนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นลงทุนอีกนิดนึง หรือว่าหาเคสใส่ที่มันค่อนข้างป้องกันได้ดีแทนนะครับ ดีกว่ามามีอาการแบบเมมแหกแบบนี้แอะแอะ วันนี้นะครับเรามีของพังมารีวิวเท่านี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็น setting ข้างหลังเนาะของ setting ข้างหลังเราเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะ renovate ห้องภายในเดือนกุมภานี้แหละกำลังออกแบบกันอยู่นะครับ ก็อย่าลืมติดตาม อี พี ที่เป็นการ renovate ด้วยนะครับ เพราะว่าข้างหลังเนี้ยน่าจะเปลี่ยนหมดเลยโซนเอ่อทำงานก็น่าจะเปลี่ยนหมดเลยเผื่อเป็น guideline แล้วก็ไอเดียให้เพื่อนๆนะครับในการแต่งห้องด้วยนะครับงั้นใครชอบคลิปนี้ก็ น้ำลายไหล <laughs> คลิปนี้ครูไม่ไหวจริงวะ
กูแม่งดีดกูว่าแม่งดีดเกินแล้วว่ะ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับ กด subscribe ใน YouTube Channel ของเราด้วยนะครับ งั้นเอาไว้เจอกัน อี พี หน้า ครับผม บ๊ายบาย